แบบได้นี่นะ ไม่สิขันอยู่ว่าห้องกลางนี่กะ
บ่
ฮะ
พอน้องตายว่าว่า เฮ็ดโกโกแอวมาแล้วแหละอย่าเฮ็ดหลายอย่าเฮ็ดโกแอวมาแล้วแล้วมีแต่ชื่อขี้ดินมาถมเลย
ถมเลยแบบชาวกลางนั่นแบบบ่ได้ก่อยุดบ่ กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะสิเป็นในทางลาวหรือทางไทยหรือต่างประเทศทางสาไลก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องสาไลพะลอยอีกแล้วเพิ่นว่าเนาะโดยก่อนอื่นสาไลผักให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดติดตามสาไลเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ โดย สาไลขอมกขอบใจที่รับชมคลิปสาไลแต่ต้นจนจบแล้วกับขามโฆษณาเนาะ โดย มาพบกับพ่อก็สาไลมื้อนี้กับพี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ กะอยู่ในบ้านนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ กับทั้งสไลด์กะบนออกข้างนอกเหมือนนี้เนาะกะอยู่ในบ้านสไลด์เองเนาะ กะจะได้ลงมา หาน้องใต้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะลงมาดิ่นทั้งน้องใต้ทั้ง เป็นหลานสาวของวาเซนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ กะได้ยินข่าวว่าทั้ง ผู้ใหญ่ใจดี มาซอยทั้งน้องเพิ่น คือว่าการเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็มาแสดงความดีใจทั้งน้องตายเพราะว่าทั้งเพิ่นก็เป็นคนบ้านเดียวกันเนาะ โดยตอนนี้สาวไล่ก็สิเข้าไปหาน้องก่อนเนาะไปเดี๋ยวไปเบิ่งไปส้ม บ้านน้องตายน้ำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะไปเลยตอนนี้สาวไล่ก็เดินทางมาทั้ง น้องตายพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะน้องตายเอาละไทยก็คือทั้งหลานว่าวแสนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ โดยตอนนี้สาวไล่ก็สิเข้าไปหาทั้งน้องตายอยู่ทั้งเฮือนซานว่าวแสนกันพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเฮือนซานพ่อแม่เนาะว่าวแสนอันนี้เนาะเพิ่นก็มาเพิ่งพาอาศัยอยู่นี่ก่อนเนาะ โอ้ยเนาะก็อยู่เฮือนอยู่ซานพอดีเด้น้องล่ะ เลยสำบายดีคนงาม สบายดีเป็นบ่เนาะ
สบายดีไหม
ไปโอ้ โดย
โดย
โดยป้าคือมาเป็นแต่แพงแท้ลูกเธอจะอยู่กับไผลูกล่ะ
อยู่กับเพื่อน
เอื้อยเจ้าบ่ เอื้อยเจ้าซื้อหยังลูก
ตื่นใจ
ซื้อตาย แล้วเจ้าได้สะ
คือบุญนะ
เจ้าซื้อบุญมา แม่เจ้าไปใส่ลูก ไปตึกป่า
ติดปากกับปอ
ตึกป่าก็พอ ไปแต่เฮงบ่ โอ้โดยโดยใช้เอื้อยได้สะป้าป้าไปหาเอื้อยปะ
ปี
ใช้ทางไหน อ๋ออยู่นั่นสบายดีน้องตาย โดย โอ้เจ้ามาอยู่เฮือนซ่านนี่นะเป็นเฮือนซ่านของไพ่นี่นะ
ประตู
ของพ่อตู้บ่ โดย ก็คือแบบเป็นทั้งประตูทั้งเฮือนอันพ่อของว่าแสนเพิ่นบ่
โดย
โดยเนาะ โดยเป็นจังไดกินข้าวกินน้ำได้น้องละ
กินแล้ว
มีหยังกินมาเลย
ไม่ได้กินแกงหน่อไม้มาเลย
แกงหน่อไม้
โดย
โอ้ใครไปหาละเจ้าบ่
ป้าป้ามาดินแต่ป้าไปหามาให้แกง
โอ้ มื้อนี้น้องอยู่เฮือน
โดย เอา
เจ้าได้สักกินได้ข้าวแล้วลูก
กินแล้วสิล่ะ
ยังไม่ได้กิน
กินแล้วสิล่ะ
ยังไม่ได้กินบ่หรือว่ากินแล้ว
กินแล้ว
กินได้ นั่นดิเฮ้ยคนงามเนาะ เจ้าบ่อยากไปน้ำแม่บ่แม่ไปตึกป่า
ไม่อยากว่า
ไม่อยากไปมันไกล
เอาเอาอันคิวมาไว้ให้พี่
โอ้โดยโดยเนาะ คือได้ยินข่าวว่า ทางน้องตายมีที่ดินบ่ละ
โดย
โอ้ไกลบ่จากนี่
แม่ก็ดูนี่กับประกายไปไหน
ก็บ่ไกลบ่ได้เนาะ โดยทางน้องก็ สิมีที่ดินเป็นของตัวเองเลยเนาะ
โดย
โดยเป็นยังจังว่ามาอยู่พี่หรือว่าแบบ ทั้งให้หน้าตะกร้าได้สละตะเก้าคืออยู่พุ่นบ่แม่นบ่
บ่แม่นเดินตัวเองได้ง่ายขึ้นมามั่งมั่งมั่งอันเอาตรงๆก็คือมั่งเฮือนน้อยหน่อยขึ้นมา
อ๋ออันที่เฮือนน้อยๆอันอยู่ตะกี้น่ะบ่แม่นที่เจ้าบ่
บ่แม่น
แบบอาศัยเพิ่นอยู่ อืมแต่วันนี้ก็แบบอาศัยเพิ่นอยู่แล้วแบบ ที่เพิ่นน่ะแบบเฮาก็เพิ่นบอกให้ออกเจ้าก็ต้องได้ยกย้ายออกมาเนาะ
เพิ่นบ่บอกก็ออกมาเองนะอยู่นำเพิ่นหลายปีเกรงใจเพิ่น
โอ้แบบอยู่เพิ่นหลายแล้วเกรงใจเฮาก็เลยออกมาเองเฮา
แม่น
โดยเนาะ ก็ละมาอยู่เพื่อประตูทา
โดย
โอ้โดยเนาะ
โอเค
ไปะเดี๋ยวพาเอื้อไปเบิ่งเดินใหม่จ้านะปะ ทางเอื้อก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเลย
บุญ
เฮ้ยทางไหนลูก โอ้ทางพุ่นไปข่อยบ่เจ้ากะ
บ้าดิดิน
สิดินอยู่นี่เจ้าดินอยู่นี่ได้อฉันเด้อฮอนแดดบ่ไปกับยาเด้อ โดยโดยฉันไหนบ่
โอ้ย
เออฉันไหนเนาะ โอ้ยคนคนงามไทยลูกละบ่ อันจะเฮ็ดก่อนนะ เนาะ อย่าอมเจ้าอยู่นี่เจ้าอย่าอมดินแห่แล้วยันดินแห่พูดลงคอแล้วลูกเด้อ ชื่อบุญน้องบุญมาบ่เจ้าโอ้โดยเนาะ โดยฉันได้บ่เจ้าฉันแหละเนาะ อืมใช้รถเจ้ายังขี่ได้อยู่บ่น้องตาย
มัน
มันเป็นนี่ใด
มันตายอ่ะ
ตายเลย โอ้รถถีบตายรถจักรตายพ่อแม่พี่น้องเนาะตีรถกับหัว ให้น้องตายพาไปเบิ่งทีบ่อนเพิ่นซื้อใหม่เพิ่นให้น้องเลย มันสไลด์กะ บ่ได้มา หาเพิ่นแต่หึง ก็คือว่าบ่แม่นมาเด้อพี่น้องเนาะสไลด์ก็บ่เคยมาจักเทื่อแหละ กะทางน้องตายก็เป็นบ้านเดียวกันกับสไลด์อยู่แต่ว่าก็บ่ได้มาดินเนาะน้องตายเนาะ เพราะว่าทางบ้านบ้านสไลด์กับบนบ้านน้องตายอยู่กับมันอยู่ไกลกันอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ แต่ว่าถ้าเห็นน้องตายก็จะเห็นแต่แบบเป็นบุญเป็นศีลเนาะน้องละ โอ้เนาะก็คือว่า เพิ่นมาเฮ็ดมาตั้งเมียนน่ะบ่ โดยค่ะพากันย่างไปเบิ่งเลยค่ะพี่น้องเลยเนาะ แต่ทางน้องตายนี่ก็เป็นลานว่าแซนให้พี่น้องเลยเนาะ มื้อนี้แม่เพิ่นก็บ่อยู่แม่เพิ่นก็ไปหาตึกปูตึกปลา กะทางข้าง บ้านนี่ก็มีเสียงตู้เสียงเพลงในพี่น้องเลยโอ้นี่บ่เดินเจ้าค่ะ
โดย
โดยโดย ความกว้างมันจักเม็ดจะฮู้บ่น้องตาย
บ่ฮู้แหละ
บ่ฮู้เนาะ
เลย
หากแต่ว่าประมาณแบบนักเรียนนี่กว้างหรือว่าประมาณสามกดูหรือว่าได้ไร
เด้รักนะรักกระเดนะแล้วก็มาหา ตัว ว่า
ไม่ใส่รักไม่ใส่
เด้
เนี่ย
ตัวโตัวว่านี่ก็ฮอดรัก
โอ้บอนต่อรักอันบอนโพดนี่บ่
เลย
แล้วก็ซื้อไปตามกกรูไปนี่แล้วก็รักอยู่ย่านคือซีเมนต์เนาะ
อืม
อ๋อโดยแล้วก็เกี่ยวมาพี่
ยังที่
โอ้กับ
มันเป็นกว้างกว้างที่นี่นะเดินนะแต่ห้องที่นี่
อ๋อแบบกว้างข้างหน้าเนาะ
โอ้
โดยใช้สายสร้างเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดบ่มื้อนี้
บ่เพิ่น เทคานพื้นนี่แหละตอนแรกเพิ่นจะมาก่อ
โอ้ก็คือว่า
ก็บ่ได้จ้างสร้างแล้วพ่อน้องตายเฮ็ดเอง
พอน้องตายเฮ็ดเอง
โดย
โอ้ดีแล้ว
เฮ็ดกับ น้องตายแล้วก็แม่สามคน
อืมแบบ อีกอย่างก็ ทั้งเพิ่นก็เป็นสร้างเองเพิ่นแน่เนาะ
โดย
ก็ เฮาสิบ่ได้จ้างเฮาก็สิประหยัดงบอีกเนาะนางเนาะ
โดย
โดยทั้งน้องตายก็ซอยเพิ่นเฮ็ดหยังแต่เมืองละ
ชมปูนแล้วก็หิ้วปูนแล้วก็ ขนบล็อกให้เพิ่น
โอ้แล้วก็คือว่า หิวปูนผสมอันหิวบล็อกหิวหยังเฮ็ดช่วยกันเนาะ
โดย
โดยอันเฮ็ดนี่จักมือแล้วเนาะ
สองมื้อ
สองมือว่านี่นะ
โดย
โอ้สองมือถือได้ว่าได้ไว้เติบเลยพี่น้องเห็นเนาะน่ะ โอ
สองมื้อ้ สองห้องตั้งแต่เช้านี่
โอ้โดยโดยโดยก็แบบ แต่ละมือก็ถ้าพ่อแม่อยู่ก็คือว่าไม่เฮ็ดเฮือน
โดย
แต่มื้อนี้ก็พ่อแม่บ่อยู่ก็คือเพิ่นไปหากินเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
โดย โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทั้งว่าแสนเพิ่นมาหาแล้วบ่มื้อนี้
โดยมาแต่เช้านี่
มาแต่เช้าเนาะ
โดย
โดยคือว่าเพิ่นมาเวียกมางานเพิ่นแต่เช้าก็คือเพิ่นต้องมีเวียกออกไปข้างนอกอีกเนาะ
โดย
โดยเป็นพี่น้องเนาะมันดีใจน้ำน้องตาย น้องตายก็เป็นคนบ้านเดียวกันเนาะเห็นทั้งเพิ่นมีผู้ใหญ่ใจดีทั้งว่าแสนมาซอยกะดีมุกดีใจทั้งเพิ่นเนาะ กะทั้งเฮือนทั้งซ่านก็เริ่มก่อขึ้นแล้วกะ จากต้นก็เสานี่น้องตายฮอดว่าสิบสองต้น ฮอดเนาะโดย
มันทันได้เอามาอีก
โอ้ยังจะมาอีกอยู่บ่ โดยโดยเนาะ ดินบล็อก กองคือเฮ็ดเป็นลายกองถ้าดินบล็อกนี่
เพิ่นน่ะเฮ็ดได้ของเพิ่นมาส่ง
โอ้เพิ่นจะได้นับให้มันถือบ่แบบว่ากองละร้อยสองร้อยใช่บ่ โดยเนาะ
แถวหนึ่งหาสิบ
ฮะ
แถวหนึ่งหาสิบ
แถวหนึ่งห้าสิบ อืม ทางเฮือนน้องตายพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ทางว่าแสนเป็นคน ซื้อให้เพิ่นเนาะก็คือว่าทางผู้ใหญ่ว่าแสนเพิ่นแหละที่ซื้อให้น้องตายหากแต่ว่ากองแห่กองทรายนี่ก็ทางเพิ่นซื้อให้คือกันบ่
โดย
โดยเนาะ
เพิ่นซื้อให้
บ่เอาอันที่
เพิ่นถอกอยู่เฮือนบ่จิตแต่ว่า เพิ่นมาส่งกลางคืนแหละ เพิ่นบ่เพิ่นบอกเพิ่นว่าบ่มามาบ่ได้เพิ่นว่ารถเพิ่นใหญ่แหละเพิ่นขอมาแหละถอกอยู่เฮือนบ่จิตแหละเอารถไถไปแก้เอา
โอ้เพิ่นถอกแม่นทั้งเพื่อนว่าจิตแต่เจ้ารถไถไปแก้มาถอกพี่อีก
โดย
โอ
ก็เมื่อยห้ลายเติบอยู่
เมื่อยแล้วเตออยู่
อืม
โดยก็บ่เป็นอย่างเนาะถึงเมื่อยก็เฮากับภูมิใจเนาะน้องตายที่เฮามี ผู้ใหญ่เพิ่นมาซอยทั้ง
โดย
ดินทั้งทรายเนาะ
โดย
โดย ผู้ละทั้งน้องเพิ่นไปสะแล้วพวกโอ้ยอย่าสะมันอย่าเจินมันลงมาลูกล่ะ
อย่าซ่าอย่าซ่าอย่าซ่า
มันยังเจินอย่าเจินมันเด้อมึงเนี่ยมันไปนะหาขี้ดินฮะ <laughs> เลยเนาะ กับหากแต่ว่ายังบ่ทันได้อัน เช็ดสิฮู้หรือว่าว่าสิเฮ็ดปีหน้าทั้งหลายต้องตายนี่เฮือนนี่
กินหนาวทั้งข้าง
ปีหน้ามาทางทางทางเฮานั่งพี่เนาะ
โดย
โอ้เลยโดยเนาะ ก็คือว่าเครื่องเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านนี่บัดเฮ็ดแล้วแล้วเก็บเมื่อบ่
แต่แคบมากเนาะ
ฮะเก็บเมื่อ
เลย
โดย
เวลาที่เราเรียนที่กูเลยค่ะ
อย่าไปตะปูแล้วลูกเด้อน้องบุญมา เอาอันนี้ปกยังเมียนซะเนาะ
พูด
ปูนบ่ เออเอาคือปกเมียนบ่ยันคนรักบ่ล่ะ
ก็แม่นย่านยังมากินข้าวต้ม
อันเรื่องขี้โคมกับบ่ปานใดเนาะกะย่านแต่ว่า
ยันคนรักโจร
คนรักหลายกว่าเนาะเพราะว่าปูนนี่มันก็เป็นราคา สอบหนึ่งคือว่าสามสิบปลายพันพูนเนาะ
หาสิบหาพันสอบนะ
ห้าสิบห้าพันพูน เอ้าเนาะยังแพงขึ้นไปอีกบาทนี่ สไลด์อ่านต่ำเกินไปพ่อแม่พี่น้องเลยคิดว่าสอบหนึ่งสามสิบปลายและสอบหนึ่งห้าสิบห้าพัน
หาสิบหาแต่กะ
โอ้ก็คือว่าแหล้วเนาะทั้งสาวไร่กับบ่ได้เฮ็ดเฮือนหลายผ้าหลายปีเลยเนาะ
สอง หลายอย่างไปเหยียบมันแข็งแล้วบ่นะ
แข็งแล้ว โอ้มันยังก็คือเทแบบสิอะเทอัน
เทเล่นมันเทเล่นข้านก็ขึ้น
เทเลนคานแบบยึดตีนเสาไว้แน่เนาะ
เลย
โดย
เพิ่นเพิ่นก็ขึ้น
แบบ
เวลาเพิ่นนั่นเพิ่นก็ก่อดินบ่ขึ้นเลย
อืม แบบก่อแล้วเห็นว่าสิเทคานนี่
ก็แล้วก็มื้ออื่นก็เทคานเทิงมัน
โอ้โดยโดยเนาะ ก็คือว่าสิได้เทคานต่อไปเรื่อยๆแต่ เบียกถึงที่ยังบ่ท่านได้คืบหน้าค่ะแต่ว่าค่อยๆเฮ็ดไปเนาะน้องตายเนาะ
อืมไรไรอย่าเฮ็ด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 
โอ้ย โอ้ผู้ทางอีหลาเพิ่นก็
เออบัดอีโพมาอีโพให้ได้หั่น
เอ้ยไปเฮ็ดเชือกพอเด้อเด้อมันหยุ่งเด้อน้องบุญมา
อย่าแน่
เลย คือมื้อนี้เจ้าก็บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่เฮือนนั่นล่ะมื้อนี้
เฮ็ดแต่เช้า
เฮ็ดแต่เช้า
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นมาฮ้อนแดดเพิ่นพากันไปตึกปลาแหละ
แม่นแม่นแม่น อากาศมันก็ยังร้อนมื้อนี้เนาะ โดย ให้ทั้งน้องใต้เพิ่น
เนาะ
ย่างพามาเลาะเบิ่งเฮือนบน เดินไม่เพิ่นเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ เพราะว่าแต่แต่ละเทื่อน่ะเจ้าไปอยู่ที่เพิ่นหาอยู่หมองไดสนะอยู่ในนาเจ้าหรือบ่หรือว่าในไส
ดูลูกในล่าในล่า
อยู่รุมหน้าพุ่นเนาะทางใกล้หน้าแม่ตู้พุ่นบ่
หน้า ผู้เอเกียน
อ๋อหน้าแม่ตู้เอกแก้น้ำมันบ่อนรุมรอบทิพซ่าลงนี่บ่ โอ้ โดยโดยนี่อยู่หันหลายผ้าหลายปีแล้วก็เลยเกรงใจเพิ่นก็เลยออกมาเอง
อืม
อ๋อ
เอาไป
โดยโดยเนาะ อ่ะแต่ตอนนี้ก็ ใส่น้องตายเพิ่น อัน ที่ว่าเก็บกวาดอีหยังนี่ก็เฮ็ดจังไดนี่สิขันแบบใดนี่นะ
หืม
นี่สิขันอยู่ว่าห้องกลางนี่กะ
บ่
ฮะ
พอน้องกายว่าว่า โจโกแอลมาแล้วแหละอย่าเฮ็ดหลายอย่าเฮ็ดโกแอลมาแล้วแล้วมีแต่ชื่อขี้ดินมาถมเลย
ถมเลยแบบชาวกลางนั่นแบบบ่ได้ก่อยึดบ่ โอ้แบบปล่อยสั้นเลยมีแต่เอาขี้ดินมาถมมาแล้วพอ
ถมเอาเลย
อืม น้องบุญมาอย่าดื้อแล้วลูกหลังกะสีบาดตีนเจ้าเด้อเด้อ <laughs> อ่ะสั้นๆกะเดียว ตอนนี้ก็ คือว่าตะเวนสิค่ำนี่เนาะมันก็อยากแหลดจ้านี่เนาะน้องตายเนาะ โดยเอื้อก็สิได้เมื่อแล้ววันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมาดินมาหัวเอื้อน้องตายมื้อนี้เนาะ ก็คือว่ามาแสดงความดีใจน้ำน้องที่น้องก็มี ทางผู้ใหญ่ใจดีเข้ามา ซอยเรือ ทางน้องตาย เนี่ยก็น้องบุญมา โดยตอนนี้ก็สไลด์ก็สิได้เมื่อปะแล้วบัดนี้เนาะ น้องบุญมาเอ้ย บุญมา สไลด์เมื่อปะเด้อลูกเด้อ
โดยสิเด้อ
สบายดีพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องนะไว้
สบายดีได้ไหม
สบายดีพ่อแม่พี่น้องนะลูกโดยอ่ะ สไลด์เมื่อแล้วน้องตายเด้อ
โดย
โดยสบายดีน้องละ
สบายดี
โดย
มันจะสิเป็นหน้าเฮานะ
โอเคนะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้สไลด์กะ มาดินมาหวมน้องใต้หรือว่ามาแสดงความดีใจน้องใต้เนาะกะเป็นคนบ้านเดียวกันเนาะ ทางสไลด์กะ บ้านเดียวกันก็ตามอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะแต่สไลด์กะบ่ได้มาดินน้ำเพิ่นเพราะว่ามันเฮือนซ่านกะไกลกันนี่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ อาจจะประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สไลด์ขอตัวปิดคลิปก่อนเด้อเนาะโดยคลิปหน้าพ่อกับสไลด์เนาะ โดย สไลด์ก็ขอมกขอบใจแทบชมคลิปสไลด์แต่ต้นจนจบแล้วก็บอกขามโฆษณาเนาะ โดยสไลด์ก็กล่าวคำว่าสบายดี